สี่คู่สี่ลีกนะครับคืนนี้นะครับผมก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มเทพบอลนะผมก็จะมาจัดแนวทางการเล่นทั้งหมด สี่ คู่สำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วอย่างเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับเพราะในเรื่องแนวทางในกลุ่มเราเมื่อวานนี้นะผมทั้งในเรื่องของ วี พี หรือเป็นในเรื่องของ เอส วี พี ครับก็ได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มๆครับให้ไปทั้งหมดสี่ตัวครับได้ยิ้มหวานทั้งหมดครับไหนจะเป็นบอลสดอีกนี่ในกลุ่มเราจัดให้มาเรื่อยๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันใครที่อยากเข้ากลุ่มไปดูหน้าช่องนะแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็เปิดหัวไปที่คู่แรกเลยครับก็เป็นบอลจูเบอร์ลีกเบลเยียมนั่นเองครับเป็นในเรื่องของแซงทุยดองครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางเฮเวอรี่นั่นเองนะครับต้องบอกว่าคู่นี้ที่เคยเจอกันครับนัดล่าสุดเนี่ยเป็นในเรื่องของทางเฮเวอรี่ครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับแต่ head to head ก่อนหน้านั้นครับต้องบอกว่า สิบสอง เกมหลังสุดเป็นเจ้าบ้านครับไม่เคยแพ้ให้กับทีมเยือนเลยแม้แต่เกมเดียวครับแล้วมามองในเรื่องฟอร์มณปัจจุบันนี้ของทางทรุยดองเองนะครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปสองแพ้ไปสองฟอร์มโดยรวมถือว่ายังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ครับก็ถือว่าอยู่ในย่ำแย่ด้วยแต่ถ้ามองเรื่องเกมในบ้านของทางทรุยดองเองห้าเกมหลังสุดครับชนะไปถึงสามเกมนะครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับแต่ว่าถ้ามองในเรื่องการทีมที่เขาผ่านมาเนี่ยอย่างในเรื่องของทางขับบูครับเวโตโรหรือเป็นในเรื่องของทางเมเชเลนที่เขาชนะได้เนี่ยก็ถือว่าดูโดดเด่นมากครับแต่เสมอในเรื่องของซองดักดีแอสครับหรือจะเป็นในเรื่องของการแพ้ เค เอ เกนไปนั่นเองนะครับแต่ที่เหลือมองโดยรวมก็ยังดูโดดเด่นมากๆครับกับกันกับในเรื่องของทีมเยือนอย่างทางเฮเวอรี่ครับที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปสามครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งฟอร์มโดยรวมถือว่าไม่ได้แย่ครับและยิ่งเกมไปเยือนเนี่ยถือว่าดูย่ำแย่เลยเพราะว่าไปเยือนมาห้าเกมครับเก็บชัยชนะได้เพียงแค่เกมเดียวก็คือการที่บุกไปชนะทาง เค เอ เกนนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นครับไปแพ้แมชเลนครับเสมอเวโตโลเสมอในเรื่องของซองดักดีแอสครับแล้วก็แพ้ทางขับบุ๊กครับก็เหมือนว่าเป็น head to head ที่มันดูงูกินหางกันมากๆครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วนะครับผมจากการที่ลำดับณปัจจุบันนี้ครับทีมอย่างในเรื่องของทางทุยดองครับมีลำดับที่ดีกว่านิดๆครับก็คือที่สามเจอที่สี่ครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมครับจากการที่ทุยดองเปิดมาบังคับชนะหนึ่งประตูครับผมมองว่ามันดูเยอะเกินไปผมมองว่ามาตรฐานของทางเฮเวอรี่ครับถึงเกมไปเยือนไม่ดีก็จริงครับแต่ผมมองว่าวันนี้อาจจะจบกันด้วยผลเสมอครับตอนนี้ผมมั่นใจว่าทีมอย่างทางเฮเวอรี่จะบุกไปไม่แพ้อย่างแน่นอนครับวันนี้ขอจิ้มไปที่ทางเฮเวอรี่ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองครับที่ผมจะจัดให้ครับเป็นในเรื่องของทางฟิออเรนติน่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของทางนาโปลีนั่นเองก็เป็นในเรื่องของบอลกันโชซีเรียอานะครับคู่นี้ที่เจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นนาโปลีกดฟิออไปได้ถึงสามประตูศูนย์ครับเล่นในบ้านนาโปลีนั่นเองแต่ว่าในเรื่อง head to head ก่อนหน้านี้ก็ผัดกันแพ้ผัดชนะนะดูคู่นี้เป็นสูสีกันอยู่แล้วครับแต่ถ้ามองในเรื่องของณปัจจุบันนี้ของทางฟิออเรนติน่าเนี่ยห้าเกมหลังสุดครับชนะไปถึงสามเกมครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งครับแล้วก็เกมในบ้านอย่างเดียวก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมากครับหกเกมหลังสุดเนี่ยชนะไปถึงสี่เกมครับเสมอไปสองด้วยการที่ชนะอตาลันต้าครับเสมอเจนัวครับเสมอวิกตอเรียพาวเซนครับแล้วก็ชนะทางซาโซโลครับแล้วก็ชนะทางขับบูแล้วก็มอนซ่าก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมโดดเด่นมากครับกับกันกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางนาโปลีนะครับผมที่ช่วงนี้ฟอร์มย่ำแย่มากห้าเกมหลังสุดมาไม่ชนะใครเลยครับโดยการที่เสมอไปสามเกมและแพ้ไปสองเกมและเกมไปเยือนเดียวครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปสองครับโดยการที่บุกไปชนะทางมอนซ่ามาได้ก็จริงครับแต่บุกไปเยือนทางอินเตอร์มิลานครับก็จบเสมอครับบุกไปเยือนทางเอโปลีก็แพ้มาแล้วก็ไปเสมออูดิเนเซ่ฟอร์มโดยรวมก็ยังดูใช้คำว่าย่ำแย่อยู่นะครับผมแต่ในเรื่องของตัวความพร้อมสองทีมนี้ดูดีกันทั้งคู่อยู่แล้วนะครับผมแต่ ในเรื่องลำดับณปัจจุบันเนี่ยในการที่หวังที่จะไปในเรื่องของบอลยูโรปยังมีโอกาสอยู่ไหมก็ต้องพูดตามตรงว่ายังมีอยู่ครับอย่างฟิออเรนติน่าชนะนัดนี้ครับจะตามลาซิโอเพียงแค่สามคะแนนครับกับกันกับนาโปลีครับชนะนัดนี้จะตามลาซิโออยู่ถึงห้าคะแนนครับก็ยังอยู่ห่างไกลอยู่เหมือนกันแต่ถ้ามองในเรื่องของความมั่นใจหรือฟอร์มโดยรวมเกมในบ้านเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าฟิออเรนติน่าดูดีกว่าอยู่แล้วครับวันนี้ก็ต้องพูดตามตรงว่าม่วงมหากาฬวันนี้ยังไงก็มีโอกาสที่จะชนะได้ครับแต่ถ้าเรามองจากนาโปลีแล้วเวลาเจอทีมที่เขาเรียกว่าทีมไหนที่มันฟอร์มดีๆฟอร์มโดดเด่นเนี่ยนาโปลีชอบตบเอาอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่าคู่นี้น่าจะเป็น feel ประมาณว่าเกมแรกใส่กันอยู่แล้วเพราะสองทีมนี้ก็ต้องการแต้มทั้งคู่เพื่อต้องการพื้นที่บอลยูโรปครับยังไงวันนี้ผมมองว่าคู่นี้สามประตูมีให้เห็นแน่ๆครับยังไงก็น่าจะเปิดเกมแรกกันให้มองที่ทางสกอร์สูงคู่ทางฟิออเรนติน่าได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพย์ออฟนั่นเองนะครับผมก็เป็นในเรื่องของเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั่นเองนะคู่นี้นะครับนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับก็จบมาที่เสมอครับแต่ head to head ในช่วงของในลีกเนี่ยนะครับผมก็เป็นในเรื่องของทางเซาท์แฮมป์ตันชนะทั้งไปทั้งกลับเลยแต่เราต้องยอมรับว่าในเรื่องของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเองนะครับผมห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะเพียงแค่เกมเดียวครับเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยถือว่าโดดเด่นครับการแข่งขันมาห้าเกมเนี่ยชนะถึงสามเกมครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งก็เพิ่งแพ้สโต๊กซิตี้มาแต่ก่อนหน้านั้นครับชนะเปสตันชนะวัตฟอร์ดครับชนะโคเวนทรีและเสมอมิดเดิลสโบมานั่นเองนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าดูโดดเด่นมากๆครับกับการกับในเรื่องของทีมเยือนครับอย่างทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่ห้าเกมหลังสุดครับชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเสมอไปหนึ่งครับและแพ้ไปสามฟอร์มโดยรวมย่ำแย่ครับและยิ่งเกมไปเยือนสี่เกมหลังสุดมาเนี่ยไม่ชนะกันเลยครับและตั้งแต่บุกไปเยือนนะครับผมเสมอมิลวอลครับบุกไปเยือนเสมอสโต๊กซิตี้ไปแพ้เลสเตอร์ซิตี้ครับแล้วก็แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับฟอร์มแย่กว่าอย่างชัดเจนครับและในเรื่องตัวความพร้อมก็แอบดูดีกันทั้งคู่แต่ถ้ามองในเรื่องของมาตรฐานโดยรวมครับก็ต้องพูดตามตรงว่านักบุญเซาท์แฮมป์ตันดูมีภาษีที่ดีกว่าครับแต่ในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับแอบเบาบางซะเหลือเกินครับแล้วก็ในเรื่องของเวสต์บรอมวันนี้เขาก็คงหวังไปในรูปแบบของการเสมอและต่อเวลาแล้วค่อยวัดกันในจุดนั้นมากกว่านะครับผมก็เลยมองว่าวันนี้ทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับในเรื่องของเกมรับรอส่วนเคาน์เตอร์เนี่ยเวสต์บรอมวิชก็ทำได้ดีครับและนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยช่วงประมาทชอบมีเยอะครับในช่วงของการที่จะจบครึ่งแรกหรือจบครึ่งหลังเนี่ยชอบผ่อนเกมครับแล้วก็จะโดนเอานะครับผมตอนนี้ผมเลยมองว่าทีมอย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี่ยอาจจะบุกไปวันนี้ไม่แพ้อย่างแน่นอนครับตอนนี้ขอมองที่ทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมจัดให้ครับเป็นในเรื่องของบอลโปรตุเกสนะครับผมเป็นคู่ริโออาฟครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมีกับทางเบนฟิก้านะครับคู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับก็เป็นในเรื่องของทางเบนฟิก้าครับก็กดทางริโออาฟไปได้ถึงสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในเรื่อง head to head ก่อนหน้านั้นก็เป็นเบนฟิก้าที่ทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับแต่ถ้ามองในเรื่องของหน้าปัจจุบันนี้ของทางริโออาฟครับห้าเกมหลังสุดมานะผมก็บอกว่าไม่แพ้ใครเลยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ห้าเกมครับต้องบอกว่าสิบเกมหลังสุดเลยดีกว่าแต่เขาชนะได้เพียงแค่สองเกมครับที่เหลือเสมอทั้งหมดแต่เกมในบ้านของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดที่เขาผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่หนักเหมือนกันครับในการที่เจอสปอร์ติ้งลิสบอนเขาก็เสมอมาได้ครับเจอบาก้าก็เสมอครับชนะในเรื่องของวิเซนเต้ครับเสมอกับอารัวค่าครับแล้วก็ชนะในเรื่องของวิกตอเรียกิมาไลมาได้ก็ฟอร์มโดยรวมถือว่าดูโดดเด่นครับแล้วก็ยิงเกมในบ้านเนี่ยก็ถือว่าดูดีครับก็ต้องยอมรับว่าทีมอย่างริโออาฟเองก็ถือว่าดูโดดเด่นครับกับการกับในเรื่องของทางเบนฟิก้าครับก็นัดล่าสุดก็ชนะทาง อารัวก้าไปได้ถึง ห้า ประตูศูนย์ครับแต่ว่าเกมไปเยือนเนี่ยต้องบอกว่าดูแอบมีปัญหาอย่างชัดเจนครับแต่ในเรื่องของ head to head ครับก็ต้องพูดตามตรงว่าทีมอย่างเบนฟิก้าดูเหนือกว่านะครับผมแล้วก็ทีมอย่างสปอร์ติ้งก็ได้แชมป์ไปแล้วด้วยนะครับผมนัดนี้ผมก็มองว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่สุดใส่เต็มขนาดนั้นเพราะว่าในเรื่องของฟอร์มของทางริโออาฟเองก็ดูมีมาตรฐานในบ้านที่ดูโดดเด่นมากๆครับนัดนี้ผมเลยมองว่าริโออาฟอาจจะเปิดบ้านแพ้ครับแต่แพ้เต็มที่ก็แค่ประตูเดียวครับอาจจะไม่ถึง สอง ประตูครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางริโออาฟไว้ดีกว่านะครับเอาวันนี้ก็จัดไปเน้นทั้งหมด สาม คู่นะครับผมตัวแรกก็มองไปที่ทางเฮเวอรี่ครับตัวที่สองครับมองไปที่ทางสูงฟิออเรนติน่าครับตัวที่สามครับให้มองไปที่ทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับและตัวที่สี่ครับให้มองไปที่ทางริโออาฟนะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครความเห็นยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและอย่างเลยใครที่อยากเข้ากลุ่มอย่าลืมนะครับทางเข้าดูหน้าช่องนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ